総督とはエリアじゅういちの看板役者。その誕生日を祝う宴となれば大規模なものと分かっていたが、当日を迎えてみれば予想はいい意味で裏切られた。思った以上に集まった者たち、届いた手紙に贈り物、誕生日の祝いでこうも心を揺さぶられるとはな。今日のこの感動は絵にして残しておきたい。私の誕生日を祝うため、これほどの者たちが集まってくれたこと、感謝しよう。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ในวันที่หนึ่งเมษายนวัน April Fool Day นะครับ แล้วก็เป็นวันเกิดขององค์ชายโควิดด้วยนะครับ แคมเปญ April Fool Day เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง ส่วนคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแคมเปญวันเกิดขององค์ชายโควิด ซึ่งแคมเปญองค์ชายโควิดเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือถ้าเราล็อกอินในช่วงวันเกิด นับตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเราจะได้ตั๋วสิบใบ เอาไว้สุ่มตู้กาชาวันเกิดขององค์ชายโควิดนั่นเองนะครับ ทีนี้ขออธิบายองค์ชายโควิดอีกนิดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าหลายคนจะจดจำเขาในบทบาทตัวร้ายซะส่วนใหญ่นะครับ แต่จริงๆการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆ ทุกคนจะมีด้านที่ดีและด้านที่ร้าย อ่ะทุกคนมีเหรียญสองด้านทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลูลุชหรือว่าตัวของคอร์เนเลียนะครับ ทีนี้องค์ชายโควิดเนี่ย บทบาทที่เราเห็นบ่อยคือ บทบาทที่เขา ชอบฆ่าอีเลเว่นใช่ไหมแบบชอบกวาดล้างหาเรื่องกวาดล้างโซนเกตโต้ไปทั่วอะไรแบบเนี้ย แต่ อีกด้านหนึ่งแกเป็นคนรักพี่รักน้องมาก โดยเฉพาะแกจะเป็นคนรักอ่าบ้านของพระนางมาริแอน แกเอ็นดูลูลุชแล้วก็เอ็นดูนานาลี่นะ อันนี้ผมวิเคราะห์เอาเองนะ เพราะว่า ดูจากรูปที่แกวาดเนี่ย มันจะมีรูปหนึ่งในห้ององค์ชายโควิดหลังจากที่ตัวแกเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ แล้วยูฟี่ไปเห็น มันจะมีรูปหนึ่งเกี่ยวกับพระนางมาริแอน แล้วก็มีรูปของ อ่าตัวลูชลูลุชกับไอ้นานาลี่เนี่ย อยู่ในรูปเดียวกัน ผมคิดว่ามันเป็นรูปที่มีค่าของแกมากๆนะ รูปนี้ แสดงว่ารูปนี้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของแกนะครับ อันนี้คือผมตีความประมาณนี้นะ โอเค เอาเป็นว่าเราไปวิเคราะห์ skill ขององค์ชายโควิดกันดีกว่า ไป เราจะมาวิเคราะห์ตู้กาชาของ องค์ชายโควิดวันเกิดกันนะครับ ซึ่งตู้กาชานี้เนี่ยมันก็จะเหมือนตู้วันเกิดคาเรนนะครับ ก็คือ rate สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่า เปิดแล้วแต่จะอวยนะครับ แต่ตู้ไหนๆให้ตั๋วฟรีมาแล้วก็มากดกันนะครับ ซึ่งเราก็หมดเพชรไปกับตู้คาเรนไปไม่น้อยนะครับ ซึ่งตู้นี้ผมก็ขอข้ามแล้วกัน กดแค่ตั๋วฟรีพอนะครับ โอเค เดี๋ยวขอวิเคราะห์ตู้กาชากันสักนิดหน่อยแล้วกัน มา องค์ชายโควิสเนี่ยอยู่ในสองกลุ่มด้วยกัน ก็คือ มีราชวงศ์วิทเนียนะครับ แล้วก็มีอ่ะกลุ่มวันเกิดปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มวันเกิดของลูลูชนั่นเอง เอลูลูชวันเกิดนะครับ องค์ชายโควิดวันเกิดเนี่ย ก็จะเป็นตัวนักบินประเภทคิงไทหรือกลยุทธ์ไทนะครับ มีหน้าที่แจก buff debuff นั่นเองนะครับ ถ้าที่ดู status เนี่ยไม่มาไม่ค่อยเหมาะกับเป็นตัวที่ยืนแช่นะ เพราะว่าเลือดก็มีน้อย defense ก็มีน้อยครับ แต่พอยิงไกลได้สูงเอาเรื่องอยู่ แปดร้อยห้าสิบ ก็คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะนะ ก็คือเอามาช่วยยิงระเบิดได้อะไรแบบนี้ ทีนี้เรามาดู skill แรกกัน skill แรกเนี่ยคือ ลงมามีผลทันทีภายในระยะเวลา ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วินาที ทำการแจก buff เล่นความเร็ว ให้กับพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ในระยะโจมตีขององค์ชายโควิดวันเกิด หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า ก็เอาง่ายๆคือเหมือน skill โควิดสองดาว แต่อัปเกรดให้เก่งกว่านั้น อันนี้คือแจกหมดนะ แจกหมดในระยะก็ไม่ต่างกับโควิดสองดาว แต่แค่ว่า หนึ่งจุดสี่ห้า เท่า เหมือน buff ของไอเหมือน buff ของไอตัวนั้นน่ะ คุณลุงคิริฮาระ แต่คุณลุงคิริฮาระรู้สึกจะเร็วกว่าหน่อยปะ เร็วกว่านิดนึง เออ เร็วกว่านิดนึง แล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือเพิ่มจำนวนในการโจมตีของ skill Nightmare Flame อ่า skill ทำให้ตายหุ่น อ่ะ ส skill ทำให้ตายหุ่นอ่ะ มากขึ้นสี่เท่าอะไรแบบเนี้ย เอ้ยไม่ใช่สี่เท่า อ่า เพิ่มจำเพิ่มเป้าหมายในการโจมตีสี่เป้าหมาย เออ ก็คือเอาง่ายๆสมมติเราใช้กาเวน โทษทีนะ โอเค สมมุติว่าเป็นกาเวน มีทั้งหมด มันกวาดได้ประมาณแปดเครื่อง พอได้ skill โควิด ไอ้นักบินที่ได้ buff ของ skill โควิดเนี่ย มันก็จะเป็นสิบสองเครื่องอะไรแบบนี้ ก็คือเวลาเราใช้ทำให้ตายหุ่นอ่ะ มันจะเพิ่มจำนวนในการกวาดมากขึ้นนั่นเอง เอ่อ ถ้าเกิดเรามอง skill แรกก็ใช้ได้นะ เพราะบางทีผมอยากกวาดได้หลายเครื่องเหมือนกัน มันบาง คือบางเครื่องอ่ะ เอาเครื่องมาตรฐานนะ เครื่องที่ใช้ในแผนปัจจุบันอย่างเช่น ไอเครื่องเก๊กขา เก๊กขาเอยหรือว่าเครื่อง อ่า เซตแลนคอททอมของเรโดอ่ะ มันกวาดได้แค่สามอ่ะ เครื่องของโคเนเลียก็ได้ เครื่องโคเนเลียก็กวาดได้แค่สามอะไรแบบเนี้ย คอสเตอร์โคเนเลียก็กวาดได้แค่สามไอเครื่องเนลิสก็กวาดได้แค่หนึ่ง ถ้าเกิดได้ท่านี้ อ่าได้ ถ้าเกิดได้ buff นี้ มันจะทำให้โจมตีได้มากขึ้นนั่นเอง ก็ดีนะ แถมเป็น แถมเอามาเล่น challenge ในนี่ได้ ไอ้ราชวงศ์ของบริเตเนียก็เอาเอามาคุ้มอยู่ แล้ว skill สองอะ skill สองคือในระหว่าง battle อืม เข้าด่านมีผลทันที ทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับนักบินที่อยู่ในสังกัดเชื้อพระวงศ์หรือราชวงศ์ของบริเตเนีย อ่ะ ราชวงศ์บริเตเนียมีใครอ่ะ ลูรุช นานารี โคเนเลีย ยูฟี่ ยูเฟเมีย อ่ะ โควิส ชาว พนามารีแอน อะไรแบบเนี้ย สมมุติว่ามีในอนาคตสมมุติ ก็คือจะได้ buff นี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกัน ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ไอ้นักบินที่อยู่ในสังกัดเชื้อพระวงศ์เนี่ย จะลดค่า cost ไปสี่แต้ม อืม ก็ใช้ได้นะ เป็นตัว support กลุ่มเชื้อพระวงศ์นั่นเอง เออ ก็ถือเอามาถือว่าเอามาใช้ได้เลยตัวนี้ คือโดยรวมอ่ะ ดีกว่าโควิดสองดาวเยอะเลย สองดาวป่ะ น่าจะสองดาวใช่ น่าจะสองดาว ถ้าถามว่าน่าสุ่มไหม ถ้าเกิดใครชอบเล่นกลุ่มราชวงศ์อ่ะ ผมแนะนำว่าให้ควรมีนะ ไอตัวเร่งระยะเวลา ไอตัวเร่งเวลา ไม่ใช่เร่งเวลา เร่ง speed ตัวเร่ง speed อ่ะควรมีทุกทีม แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครสุ่มได้ตัวลูรุชวันเกิดอยู่แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้นะ skill ใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวโควิดเนี่ย มันจะเน้นเรื่องเพิ่มจำนวนในการโจมตีของทำให้ตายหุ่นด้วย แล้วก็ลดค่า cost ของราชวงศ์บริเตเนียด้วย สมมุติว่าเราอยากจะเล่น challenge ของเชื้อพระวงศ์บริเตเนียจริงๆ อะไรแบบเนี้ย โควิดก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปคลิปสุ่มกาชากันไป เริ่มจากวันเกิด อ่า วันเกิดโควิดเนาะ ก็ขอเริ่มประเดิมจากสุ่มฟรีรายวันก่อน หวังแค่สามดาวขึ้นไปขึ้นไปอะพอ เพราะว่ามันได้จีเยอะ คิงซะด้วย สองดาวครับ
これでチェックだ。
อ่า ไม่ ไม่น่าจะเด้งเป็นสามดาวหรอก ดีฮาร์ด ดีฮาร์ดอย่างนั้นเลย เมื่อกี้เพิ่งไปดูชังกิล่าฟรอนเทียมาแล้วตกใจเสียงพากย์ของโยโรโคเบโชเนนมากเลยอะ ไม่ขอ spoil แล้วกันนะ โอเค โอเค เรามาดูตู้กาชากันมา สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพิ่มเลย สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในตู้อ่ะ อ่า ในตู้วันเกิดหลังๆเนี่ย ค่อนข้างดีหน่อย คือมันไม่มีสี่ดาวหรือ rate เต็มที่อ่ะ คือมีสามดาว สามดาวอะนะ เออ มีแค่สามดาว สองดาว หรือเปล่าวะ เดี๋ยว เออ มีแค่ มีแค่นี้จริงๆ ก็คือในตู้มีสี่ดาวคนเดียว เออ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าสุ่มไม่ได้เนี่ยคือเราโชคไม่ดีแค่นั้นเอง มา ผมหวังแค่ได้สามดาวเยอะก็โอเคนะ แต่ยังไงนะ ตู้ได้ดีก็ดีสุดนั่นแหละเนาะ โหลดนานไหม นานอยู่นะ ถ้าบรรยากาศม่วงก็คือการันตีสีดาวนะครับ สีทองครับ อืม ปั่นไม่ทันแล้วจ้า
すでにチェックメイトだ。
คือมันมันชัวร์อยู่แล้วอ่ะ คือโควิดอ่ะ อ่านี่โยชิดะนะครับ
皆の私を祝う気持ち、しかと受け取らせてもらった。
อ๋อผมลืมปรับกราฟิก ตอนนี้ผมใช้กราฟิกระดับกลาง มันก็เลยดูกระตุกนิดหน่อย
部下たちだけでなく、本国にいる兄弟たちからも、たくさんの祝いの言葉をもらった。
หลายคนมักจะบอกว่าองค์ชายโควิดเนี่ย
本当にありがたいことだ。
คือ คือมันเป็นวัน April Fool Day ใช่ไหม มันไม่ใช่แคมเปญจริงๆใช่ไหม
僕の居場所だから。
จริงจริงๆอ่ะ ขอพูดตรงๆนะ องค์ชายโควิดอ่ะ มันอยู่ในแคมเปญตั้งแต่แรก มันอยู่แคมเปญตั้งแต่คลิปที่ผมอธิบายแคมเปญวันเกิดตั้งแต่แรกแล้วเว้ย ไปย้อนดูได้ อ่า อันนี้อิโนอุเอะ คือไม่น่าจะลุ้นอะไรได้แล้วนะมั้ง เออ โอ้ตกใจรูรุต อ่ะ ซูเซียโกะ โอเค
お分かりですか？私たちの決意を。
เจเรเมียสามดาว ซึ่งมันมีเกี่ยวกับวัน April Fool Day ด้วยนะ เจเรเมีย เดี๋ยวค่อยพูดในคลิปนั้นแล้วกันนะ โอเค ถือว่าโชคยังดีที่ผมไม่เสียเพชรนะงวดนี้ ก็ได้ตัวองค์ชายโควิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาปั้นเอาไว้เล่น challenge ของราชวงศ์บริทาเนียเนาะ แต่ตอนนี้คิวปั้นตัวละครผมเยอะมาก ปั้นไม่ทันแล้วนะครับ คือ คือถ้าจะปั้นจริงๆอ่ะ ก็ต้องรอเศษจี้ลุง อ่า จี้สีดาวอะนะ จี้ จี้สีดาวอีก เพราะว่า โชคยังดีหน่อยแผ่นหลังๆมันยังมีอีเวนต์พวกอะไรนะ จำลองยุทธการใช่ไหมที่มันจะมีแจกจี้เยอะๆหน่อย ก็ยังมีโอกาสได้ปั้น แต่ก็ต้องเรียงตามคิวนะว่าเราอยากจะปั้นตัวไหนก่อนตัวไหนหลังอะไรแบบเนี้ย ตัวโควิดเนี่ยเป็นทางเลือก อ่า สำหรับผมนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นกลุ่มราชวงศ์บริทาเนีย ก็คือควรมี แต่ว่า คือ คือสำหรับผมว่าราชวงศ์บริทาเนีย มันจะไม่มีตัวที่ผมรู้สึกว่าแบกไอดีได้อะไรแบบเนี้ย ก็มีน้อยอ่ะ มีโคเนเลียลูรุส ส่วนใหญ่เล่นลูรุสทั้งทีม อ่ะ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหานะ บางคนนี่คือเล่นลูรุสทั้งทีมก็ผ่านได้นะครับ เล่นลูรุสทั้งทีมก็มีแล้วนะครับ ลูรุสนานาลี่ ลูรุสนานาลี่นะครับ ก็เลยรู้สึกเออ มันไม่ ไม่ได้มาแท้ขนาดนั้นตัวองค์ชายโควิด แต่มีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ